โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณกรณ์เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะมาพาไปหาคาต้านะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะ เพราะว่ามันรายละเอียดอาจจะเยอะมากๆนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ อืม ให้เราเตรียมของนะ ตอน อย่าง อย่างแรกคือเตรียมของแล้วก็เตรียมเพื่อนมากันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันต้องตีบอสเนาะ แล้วก็ต้องหาคัดโยกด้วยนะครับ คัดโยกนี่หาสามตัวนะ แล้วกว่ากว่าจะหาได้นี่มันยากมากเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมอาจจะยาวๆไว้นะ โอเค มามาเริ่มกันเลยจะไม่เสียเวลานะครับ อย่างแรกให้เรามีน้ำ Secret Blue Soup นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับผม วิธีใช้ก็คือ Blue Slime สองอัน แล้วก็ Secret เอ่อ Secret Spawn นะครับผม ก็คือบอสเทดนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปตีบอสเทดนะครับ ให้ไปดูคลิปเก่าที่ผมทำนะครับ วิธีตีบอสเทด วิธีไปหาบอสเทดนะครับก็ตีตัวนี้นะ เราก็จะได้สเปิร์ม เขาเรียกว่าสเปิร์มใช่ไหมอ่า สเปิร์มมันมา ผมเรียกว่าสเปิร์มแล้วกันเนาะ ก็จะได้มานี่ฮะ ก็ไปตีบอสเทดนะครับ ก็จะได้มาสองอันหรือสามนะครับ แล้วก็ทำเนาะ วิธีทำก็สูตรตามนี้เลยครับเนี่ยผมใช้สเปิร์มของบอสสามอันนะครับ แล้วก็ blue slime สองอันนะครับ แล้วก็รวมกันเนาะ ก็จะได้เป็นน้ำตัวนี้มา น้ำตัวนี้กินแล้วช่วยอะไรนะครับ ตามตรงตัวเลยครับผม เมื่อกินแล้วเราจะได้หายตัวนะครับ เป็นเวลา เจ็ดสิบแปด วินาทีนะครับผม โอเค วิธี วิธีไป เอ่อ คาต้านะครับ ไป ก็เราเกิดอยู่เมืองแรกใช่ไหม เราก็ไปเลยฮะ ก็เดี๋ยวผมขอบัฟก่อนนะ ครับ เสร็จวิ่งเร็วมากนะ สำหรับคนที่อยากวิ่งนะครับ วิ่งเร็วมาก <laughs> ดูดิ วิ่งอย่างเร็ว อ่ะ วิ่งกันไปยาวๆ ก็มาตรงนี้นะครับ มาในหลุมเนาะ มันจะมีหลุม โอ้ย ผมร่วงว่ะ นี่ครับ แล้วก็ให้กระโดดลงในหลุมเลยนะครับ โอเค เมื่อมาหลุมนะครับผม ให้เรามีทอร์ชนะครับ เออ ได้ลืมบอก ข้างล่างมันอันตรายนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปที่ setting นะครับผม เข้าไปที่ เอ่อ อะไรนะ screen color นะครับ อ่า เข้าไปที่ screen color แล้วก็มาที่ เอ่อ screen color enable นะครับ ปรับเป็น on นะครับ มันจะช่วยทำให้ เอ่อ อันเนี้ย เนี่ย มันสว่างขึ้นนะครับ ปรับเป็น on เนาะ แล้วก็ปรับไอ้ตรง brightness นะครับ ให้เป็น ถ้ามันเป็นเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง พอเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มันก็จะสว่างขึ้นมาเนาะ เป็น brightness เป็น brightness โอเค ผมขอจะปรับอย่างนี้เนาะ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ แต่มันอาจจะมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่าปก กว่าเดิมแน่นอน โอเค เมื่อปรับ brightness แล้วนะครับ ก็ให้เราเดินชิดขวามือนะ ขวามือเดินชิดขวามือเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ลืมๆไปนะ อาจจะบางทีอาจจะสอนไม่ตรงนะครับ นี่นะ เราจะเจอบนไดนะครับ ผมให้เราขึ้นบนไดนะ ชิดขวามือไว้เลยนะครับ อ่า บนไดนะครับ แล้วมา ปึ๊บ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  แล้วเรามาเลย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็น เออเขาเรียกว่าเป็น เออเป็นกิ่งก้านสาขาของต้นไม้นะครับ ก็ให้เราเดิน ล้อมันมา ตรงนี้ระวังด้วยนะครับ ไอ้ตรงน้ำแดงเนี่ย คือลงไปไม่ตายนะครับ แต่จะเป็นพิษนะ เนี่ย มันจะเป็นพิษนะครับ มันเป็นบ่อพิษนะ ระวังด้วยนะ อันนี้คือจะเป็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ผมโดนละ เลือดลดละ ก็ระวังกันด้วยนะครับ เห็นไหม ก็ให้เตรียมคงเตรียมของกระโดงกระโดดมานะครับ แบบกระโดดสูงกระโดดหลายต่อ โอเค โอ้มืดอยู่นะนี่ ครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมปลากัว ก็ เดินกระโดดกันไปครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ก็ปลากัวยาวๆ โอเค แล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นเนาะ จริงๆกระโดดคิวอาจจะถึง โอเค แล้วก็ถือทอร์ช คลิปนี้จะมืดมากๆเลยนะ อาจจะแบบหลอนๆด้วยนะครับ นี่ครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะ ให้กดกิ้งชนเลย ปึ๊บ นี่ฮะ เราก็จะมาถึงแล้ว แล้วกดเปิดกระจกตรงนี้นะครับ อ่า เปิดกระจกไปเลยนะครับผม เฮ้ย ดูมอนดิ เหี้ยหลอนจัด โอเค เปิดกระจกแล้วเราก็จะได้เป็น เอ่อ เป็น ชื่อวาร์ปเป็น สตรอเบอรี่ เอ่อ คาต้าคอมนะครับ คาต้าพอม นะครับผม ก็เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เราเดินตรงมาเลยครับ เดี๋ยวมาเปิดคัดโยกแรกกันเลย เฮ้ย เหี้ยอะไรพาเดินผ่านวะ หูมอนไอสัตว์ หูน่ากลัวมาก อือ อือ แม่งน่ากลัว เหี้ยอย่างกับ horror อือ อือ ฮือ เนี่ยได้ของ item มันมาด้วย item มันติดพิษนะครับ ตีแล้วติดพิษเนาะ ก็ให้เราเดินตรงมาเลยนะครับ เปิด เอ่อ คัดโยกแรกกันก่อนเนาะ เดินตรงมาเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กินไอตัวนี้ด้วยนะครับ ไอตัวนี้เนาะมันเป็นน้ำยาล่องหน เมื่อเราเดินมานะครับ ให้เราเข้าช่องแคบมะละกอตรงนี้นะ มันจะมีช่องแคบอยู่เนาะ อยู่ตรงนี้ แล้วกินไปเลย ปึ๊บ โอเค แล้วถือทอสนะครับ ตอนนี้มอนจะไม่ตีเราแล้วนะ เพราะมอนมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะเดินมาเลย แม่งมืดตื้อๆเลย แข่งกับเวลา เอ้ยเหี้ยโอเค ให้กระโดดลงมานะครับ แล้วก็ให้มาทางไหนวะ ผมก็ เชื่อ ผมก็แอบลืมๆ โอเค ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ถูกต้องแล้ว ทางข้างหน้านั่นนะครับ แล้วก็ตรงไปยาวๆนะ น่าจะทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้อย่าลืมนะฮะ ระวังล่วงไปตายนะ อันนี้คือล่วงไปตายนะครับ แนะนำให้มีปืนนะ หรือว่ากระโดดหลายๆต่อ นี่ครับ แล้วก็มาทางนี้เลย นี่ให้มาทางนี้ ล่วงไปตายนะ เพราะข้างล่างมันมีมันตายเลยนะครับ ให้เรามาทางนี้นะ โอเค ขอบัฟก่อน ผมไม่มีปัญหาแล้วกับ monster ผมสายแทงไงแล้วก็เข้าประตูนี้ครับผม แล้วก็ เอ่อ เข้ามาตรงนี้เนาะ ใช่ไหม เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เข้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปข้างหน้า นี่ฮะ ข้างหน้า แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้เป็นเขาวงกตนะครับ ให้เดินตรงนะ มาอยู่ตรงกลางนะครับ เดินตรงนะ มาอยู่ตรงกลาง อาจจะงงๆหน่อยนะครับ แต่มันอยู่ตรงกลางนะ ตรงกลาง เล็งอยู่ตรงกลาง ระหว่างตรงกลางไว้นะครับ เชื่อเชื่อ invisible หมด กินน้ำยาครับผม ปึ๊บ โอเค นี่ครับ มีมอนตรงนี้นะ โหดนะ ตัวนี้อันตรายนะครับ ระวังด้วยเนาะ โอเค เมื่อเดินมานะครับ นี้เราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ให้เรารีบวิ่งมาเลย พอเราไม่ต้องสนนะ มอนมันไม่เห็นเรานะครับ invisible อยู่ตั้งหกสิบวิ นี่ทางนี้ทางทางตันไม่ใช่ ไปอีกทางฮะ ให้เรา กระโดดลงไป ระวังด้วยนะครับ น่ากลัวจริงๆ มันจะมีทางนี่ฮะ จะมีมอนเนาะ เป็นมอนหัวโตตัวนี้เนาะ แล้วเราจะเห็นทางฮะ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ให้เราเดินเข้ามาเลย คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะ ลองทำตามได้ ผมก็สอนอาจจะแบบ ไม่ละเอียดมากนะครับ แต่บอกวิธีทางเดินเนาะ ก็ให้เราเดินมาเรื่อยๆครับผม นี่ฮะ จะเจอเชือกเนาะ นี่ฮะ เสร็จแล้วผม ให้เรากดไต่เชือก เฮ้ย ไต่ไงวะ นี่ฮะ ไต่เชือกไปครับผม ผมมองไม่เห็นตัวไง โอเคครับ เมื่อไต่เชือกขึ้นมานะครับ แล้วขึ้นไปข้างบนเลย ไม่มีทางออกครับ นี่ฮะ ทางนี้ มันจะมีบอส มีมอนเนาะ นี่ครับ นี่ฮะ เป็น อ๋อ นี่ อันนี้ทาง เราต้องย้อนกลับไปครับผม ผมเคลียร์มอนให้ เคลียร์มอนก่อนแล้วกัน มันจะมีมอนฮะ เคลียร์ไป ผมสายแท้งอยู่แล้ว ตี ตี โอเคครับ แล้วก็เดินมาทางนี้จะมีต้นไม้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ กิ้งมาเลยนะครับ เฮ้ย อ๋อนี่ฮะ แล้วก็กิ้งมานะครับผม แล้วก็ เดินมานะครับ ทางนี้นะครับ มันจะมีคัดโยกนะฮะ นี่คือคัดโยกที่หนึ่ง นี่ครับ คัดโยกที่หนึ่ง เรารอไฟมันโหลดนะ เอ้ย โหลดสิ ไฟ นี่ฮะ คัดโยกที่หนึ่ง จะอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าประตูตรงนี้มันจะเปิดนะครับ ตอนแรกเออคลิปเก่า คลิปที่แล้วที่ผมพามา คือประตูเนี่ยมันล็อก เราต้องมาทางนี้นะครับ นะ เมื่อลงไปแล้วถึงจะขึ้นมาทางนี้ได้ ถึงจะได้หมวกนะครับ หมวกที่ผมใส่เนาะ โอเค ต่อไปคัดโยกที่สองนะครับ คัดโยกที่สอง เปิดคัดโยกที่หนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็มาคัดโยกที่สองครับ เดินกลับมานะ เดี๋ยวผมจะกินน้ำยาล่องหนนะครับ เพื่อให้มันไม่เสียเวลา โอเค ไปครับคันโยกที่สองนะครับผมให้ไปบอสต้นไม้นะครับบอสต้นไม้อยู่ไหนนะฮะอยู่นี่เลยที่เดิมนะฮะให้เรากิ้งไปนะครับผม อยู่ตรงนี้ฮะ ที่เดิมเลยครับผมที่เราขึ้นมานอกจากรูแล้วเราเดินไปน้ำพุเลือดนะครับ น้ำพุน้ำสีแดงเนี่ย เราเดินไปแล้วครับ นี่นะเราจะเจอต้นไม้นะครับ ตรงนี้มีที่ set home อยู่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหม มันมีข้างบนอยู่นะ ได้อีกที่หรือเปล่า เนี่ยมีข้างบนนะครับ ก็ ลองดูกันไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็ให้นี่ครับมานี่นะตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับนี่นะตรงกิ่งตรงนี้นะครับ อุ้ยระวังด้วยพวกนี้ตีแรงมากเลยนะผมบอกไว้ก่อน โอ้ shit here we go again ผม รีบไปก่อน โหมันยิง slow ด้วยเนี่ยโห จีจีว่ะคนดู เดี๋ยวไปแล้ว โอเคนะครับหลังจากที่ผมตุยมาเมื่อกี้ มันตี slow แล้วมันตีขัดด้วยนะให้รีบรีบไปเลยนะครับคนดู แม่งอันตรายมาก ผมบอกเลย นี่ครับให้มาตรงนี้นะ ก็ให้กระโดดขึ้นบนกิ่งก้านนะครับไปฝั่งนู้นเลยจะเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับให้เรามานะครับนี่นะอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ นี่นะมันจะมีซอกแคบตรงนี้ ให้เรากระโดดไปเลยครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็ไปตรงข้างหน้าต่อเนาะเพราะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อุ้ย ตีไปฮะ เราถึกอยู่แล้ว เออ โอ้โหน่ารำคาญนะพวกที่ตีเนี่ย โอเคครับกินน้ำยา Invisible ก่อน โอเคครับเมื่อเราหายตัวเรียบร้อยนะครับให้เราขึ้นมาบนนี่ครับระวังร่วงด้วยนะอันตรายมากเลยนะ ระวังร่วงด้วยนะครับแล้วก็ ให้เรา ผมก็ไม่แน่ใจว่าบอสมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น ให้เราเอ่อ ชักแบ็กก่อน นี่นะทางนี้ครับขึ้นมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ นี่ครับกระโดดจริงๆกระโดดสองต่ออยู่อยู่อยู่ตรงกิ่งก้านตรงนี้ก็ได้นะครับอุ้ยโอ้โห มันจะยิงถึงนี่เหรอเนี่ยครับไปอยู่ตรงกิ่งก้านตรงนี้นะแล้วก็กระโดดขึ้นมาเนาะ ต้องใช้กระโดดสามต่อนะครับ แล้วก็ตีบอสเนาะบอสต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ วิธีตีตีไม่ยากนะใช้อันนี้ตีก็ได้นะครับตีอยู่ตรงกำแพงเนาะ นี่นะเพื่อสองพันสี่นะครับลากมาอย่าไปโดนไอ้นี่ด้วยนะครับให้อยู่ห่างๆเนาะ บอสมันตีแรงอยู่นะ นี่ครับให้อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตี นี่ครับ โดนไหมเนี่ย บอสมันถอยหลังนะ ระวังด้วยนะ บอสตีแรงมากเลยนะครับ เออไม่โดนฮะ แต่ใช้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 ดาบยาวๆครับ ในการตีเนาะ เดี๋ยวโซโล่ให้ ให้ดู บอสโหดนะ อุ้ยอะไรไปไหนอะ โอเค คิดว่าหายไปแล้ว คิดว่างองแงอีก เออ หลบ อุ้ย หลบ บอสนี่มันเล่นลิ้นมากอะนะ ระวังนะ ตรงนี้ติดพิษด้วยนะครับ บอสอาจจะโหดนะ แนะนำให้เอาเพื่อนมานะครับ อืม ตี แปะ ตี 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 แทง หลบ ฟัน หลบ แทง เออ เรียบร้อยฮะ เมื่อเราตีเสร็จนะครับ มันจะมี cutscene ขึ้นนะครับ มันจะเปิดประตูตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีคัดโยกที่สองนะครับ ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย เออ เหมือนจะเป็น Easter egg ไหม เป็นทางลับหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปิดเนาะ เมื่อเปิดเสร็จปุ๊บ ให้เรา warp เลยฮะ warp ไปที่สตรอเบอรี่ เอ้ย sweet berry นะครับ สตรอเบอรี่เฉย หวานปากอะนะ โอเค เมื่อเรา เมื่อเรามานะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ที่สองเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปสวิตช์ที่สามนะครับ แล้วก็อย่าลืมมียา ไอ้นี่ด้วยนะครับ ไอ้ที่ยาผมหมดแล้ว คือจริงๆต้องมียานะ ก็เดี๋ยวผมพาไปทำแล้วก็ให้ให้ดูเลยนะครับ โอเค ให้เราไปที่ Commander Plus นะครับผม ไปตีบอสเห็ดเนาะ ผมพาตีคลิปนี้สอนหมด นะครับ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะนะครับ โอเค เราไปตีบอสเห็ดกัน โอเค ปึ๊บ บัฟอะไรเรียบร้อยฮะ บอสอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วก็ตี ตี ตีครับ ปุ๊บ มา ตี แทง หลบ ตี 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 บล็อกฮะ บัฟให้เรียบร้อย อย่าไปเหยียบตรงสีนะครับ ระวังด้วยนะ โอเค ปุ๊บ แทง ตี ปาด ตี กระโดดออกครับ ยิงออกมา บาบอคายครับ ตี ตี กระโดดตี หลบ กระโดดตี แล้วก็แทง อุ้ย เรียบร้อยครับผม ได้ light gem มานะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้มาสามอันนะ ก็ เราก็ไป craft กันเลยนะครับ ที่ผม craft ที่สุดก็น่าจะเป็นทะเลทรายนะ หรือว่า swamp ก็ได้ครับ เดี๋ยวพาไป swamp เนาะ swamp ครับ craft กับตรงแม่พ่อมดเนาะ craft blue slime สองอันนะครับ แล้วก็สเปิร์มสามอันนะครับ slime สอง blue blue slime สอง แล้วก็ เอ่อ select sperm นะครับผม ก็ secret sperm นะครับ แล้วก็อันนี้เนาะ แล้วกด กด craft ให้หมดเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้มาสองอัน ก็แนะนำให้ฟาร์มเยอะๆครับ ประมาณสิบอันได้นะครับ สิบอันเนาะ เตรียมไว้อะอย่างต่ำนะ หรือไม่ก็ถ้าคนที่ไม่เคยมาก็มากกว่าสิบอันก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณเนาะ โอเค เราก็ไปสวีเบอร์รี่กันเลยนะครับ ก็ให้เดินมาข้างล่างเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปอันที่สามนะครับ อันสุดท้าย ก็ให้เราเดินมาทางนี้เลยนะครับ เอ้ย ทางนี้ทางบอสใช่ไหมอ่า ถูกถูกแล้ว ถูกแล้ว ผมก็ลืมๆด้วยดิ ไม่ค่อยได้มาตีนานเลยอะใช่ไหม ผมดูก่อน อันนี้ทางบอส เออ โอเค โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว แล้วก็ให้กินน้ำยาล่องหนครับ ดื่มไปเลยครับผม โอเค ถือทอสด้วยนะครับ ตรงนี้มีมอนนะครับผม อันนี้ map มันไม่โหลดนะ ฟอสแม่งโหลดช้ามาก นี่ครับ ให้เดินมาตรงซอกนี้นะครับ ไม่มีมอนนะ ระวังด้วย เนี่ย เราเดินมาข้างหลังนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันจะยากตรงที่มันจะมีบอสไอ้คาตาบอมอะแม่งเดินไล่ตบผู้เล่นเลยอะระวังนะ รอบเนี้ย ผมก็มองไม่ค่อยเห็นว่ะ นี่ฮะ มันเดินอยู่ มันอยู่ข้างหลังนะ มันเดินผ่านไปแล้วฮะ ช็อตนี้รีบวิ่งครับ รีบวิ่งฮะ นี่ครับผม ก็ให้เราเดินมาตรงกลางนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งแผนที่ไปให้นะครับผม ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาเปิด เอ่อ ช็อตที่สามนะครับ รีเวอร์ที่สาม เมื่อเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถไปตีบอสคาตาได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ให้ดูรูปแผนที่นะครับ ก็ปุ๊บ ขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมแคปไว้ได้นะครับ แคปไว้นะ เอาไว้ดูนะครับ เผื่อบางคนแบบไม่รู้เนาะ แล้วก็พวกมันจะมีตรงรูแอบอะ มันจะมี เอ่อ เป็น เวลาเราเปิดหีบมันจะมีเอ่อมอนที่เป็นหีบนะครับ เมื่อเราตีเรามีโอกาสได้ของพวกปืนพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่เท่อยู่เหมือนกันนะ มีคนถามเหมือนกันในเมนต์ว่าพี่มันหายังไง หาจากตัวนี้เลย อันนี้สอนแบบรายละเอียดเลยนะ มันจะเป็นตัวตัวศพครับ เปิดเปิดหีบศพมันจะเป็นเอ่อมอน monster เป็นศพเนาะ มันเป็นแบบเป็นโลงศพอะประมาณนั้นนะครับ โอเค เราไปตีบอสกันเลย ให้ warp ไปที่สวีเบอร์รี่นะครับ เราจะไม่เดินกลับนะ อันตรายนะครับ บอสมันตี one shot นะครับ ระวังด้วย ตีทีเดียวแบบเกิดใหม่อะประมาณนั้น โอเค ให้เรามาทางเดิมครับผม มาทางนี่แหละ เราก็ไปตีบอสกันเลย เออ แล้วก็ทางนี้ฮะ เหมือนเดิม แล้วก็ให้มาทางนี้ครับ นี่นะ แล้วก็เดินลงไปเลยนะครับ เพราะประตูตอนแรกประตูมันจะล็อกนะครับ ตรงเนี้ย มันจะล็อกเนาะ เราจะเข้ามาไม่ได้ แล้วก็เปิดคัดโยกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรละ ก็จะมีมอนเนาะ ก็ระวังไว้นะครับ มีมอนกี้กี้นะครับผม ก็เดินไป ผมบัฟให้วิ่งเร็วก่อนนะเดินลงมาเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่บอสอยู่นะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นเออเป็นกรงเนาะ เป็นกรงนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นกรง เนี่ย เป็นกรงปิดเอาไว้นะครับ ก็มันจะไม่ให้เราเข้า ถ้าเรายังไม่เปิดคันโยกที่สามเอ้ย บอสเกิดเฉยเลย ผมยังไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้ชื่อบอสเกิดคาต้านะครับ บอสจะอยู่ตรงกลางเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็แทง นี่ฮะ ตีบอสเลย เพลงมา
Ela bate no peito, ela fala que é braba. Vamos ver se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 toma. Ela bate no peito, ela fala que é braba. Vamos ver se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma.
เรียบร้อยนะครับ เนี่ยได้ปืนด้วยครับผม อะไร X Con Us อะไรมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เป็นปืนสนิมนะครับผม ก็ไอ้ปืนตัวเนี้ยนะครับ ที่ทำให้เรากระโดดสูงหรืออะไรมันจะง่ายขึ้นมากนะครับ ก็ปืนนี้เป็นปืนที่สำคัญมากๆนะ ก็สับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละสับ เอ่อผู้เล่นที่กำลังหานะครับ หรือว่าหาข้อมูลว่าเออพี่มันไปยังไงแม่งยากเหลือเกินแม่ง ที่ผมหาแล้วแบบมันยากมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นแนวทางได้นะครับ มีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็ใครที่มีข้อมูลอะไรก็สามารถแชร์แล้วก็เม้นต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย